สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับอุลตร้าแมนเซตกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอุลตร้าซีโร่ไฟด้วยนะครับ อุลตร้าแมนเซตเนี่ยเขาเป็นอุลตร้าแมนจากนครแห่งแสงเนบูล่า M78 มีอายุประมาณ 5,000 ปี โดยเขานั้นเพิ่งได้รับการบรรจุให้เข้าเป็นสมาชิกหน่วยพิทักษ์อวกาศ และเขายังเป็นลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนซีโร่ ใช่ครับ ไอ้ศูนย์ของเรานั่นเอง ก่อนที่เขาจะได้เป็นลูกศิษย์ของซีโร่เนี่ย สมัยก่อนเขาเป็นแฟนตัวยงของซีโร่เลยก็ว่าได้ เขาพยายามตามตื้อซีโร่เพื่อให้รับเขาเป็นศิษย์ให้ได้ ถึงตอนแรกๆซีโร่ก็ไม่ได้แยแสอะไรเขาหรอก แต่สุดท้ายก็รับเป็นศิษย์ ในตอนที่ 19 ก็ได้มีการเปิดเผยมาว่าเซตเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของเอซ แล้วเอซเนี่ยก็เป็นคนตั้งชื่อให้กับเซตอีกด้วย ส่วนคนที่รวมร่างกับเซตมีชื่อว่านาซึคาวะฮารุคิ ในวันหนึ่งที่ฮารุคิเนี่ยกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่มาจากนอกโลก เขาได้โดนลำแสงจากสัตว์ประหลาดตัวนั้นยิงใส่เขาจนเสียชีวิต แล้วก็ถูกช่วยชีวิตเอาไว้โดยอุลตร้าแมนเซตด้วยการรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกัน อุปกรณ์แปลงร่างของเซตมีชื่อว่าอุลตร้าเซตไลเซอร์ เป็นไอเทมที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยอุลตร้าแมนฮิคาริ ทำการใช้โดยการติดตั้งอุลตร้าแอ็กเซสการ์ดลงไป แล้วทำการสแกนโดยอุลตร้าเมดัลสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นไอเทมที่มีพลังของอุลตร้าแมนรุ่นก่อนสิงสถิตอยู่
よし、ご唱和ください。我の名をウルトラマン Z！ウルトラマン Ultraman Z. Alpha Edge.
เรามาดูร่างต่างๆของเซตกันนะครับ มาเริ่มกันที่ร่าง original เป็นร่างดั้งเดิมของเซตที่ไม่ได้ใช้พลังของอุลตร้าเมทัลใดๆเลย แต่นี่ก็ไม่ใช่ร่างหลักของเขานะครับ ท่าไม้ตายคือลำแสงเซตเทียม ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกร่าง ร่างอัลฟาเอทเป็นร่างที่ใช้เมทัลของซีโร่เซเว่นเลโอเป็นร่างประเภทความเร็วที่ใช้ศิลปะการต่อสู้อวกาศ มีท่าประจำร่างคือ Alpha Burn Kick เซตเทียมเมเซอร์ เซตสลักเกอร์ และร่างนี้ก็เป็นร่างหลักของเขาด้วย ร่างเบต้าสแมชเป็นร่างที่ใช้เมทัลของอุลตร้าแมนเอสทาโร่ เป็นร่างที่ถนัดการต่อสู้ด้วยพละกำลัง มีท่าประจำร่างคือเซตเทียมอัปเปอร์ เบต้าเคสเซนสแลช สเปซเซต ร่างแกมมาฟิวเจอร์เป็นร่างที่ใช้เมดัลของทีก้า ไดนา ไกอา ต่อสู้ด้วยการใช้พลังที่แสนพิศวง มีท่าประจำร่างคือ เซเทียมไดฟ์ แกมมาอิลลูชัน แกมมาฟรีเซอร์ แกมมาทรู ร่างเดลต้าไลท์คอร์ใช้เมดัลของซีโร่บิยอน จีด เบเรลแอทโทเชียส ร่างนี้เป็นร่างที่มีความเหนือชั้นทั้งด้านพละกำลังความเร็ว และร่างนี้ก็มีเบเรียล็อกเป็นอาวุธอีกด้วย ส่วนไอ้เบเรียล็อกเนี่ยจะมีความนึกคิดเป็นของตัวเอง มันสามารถให้ใครใช้หรือไม่ใช้มันก็ได้ มีท่าประจำร่างคือ เดเซียมคลอ เดเซียมแฟง เดเซียมสแลช นอกจากนี้เซตก็ยังมีอาวุธอีกอย่างคือเซตแลนแอโร่เป็นอาวุธโบราณที่อุลตร้าแมนสมัยก่อนใช้ผนึกเปกิล่าเอาไว้ ท่าจากเซตแลนแอโร่คือเซตแลนไฟเออร์ เซตไอซ์แอโร่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของอุลตร้าแมนเซตถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ